มาดูเรื่องของยอดอุบัติเหตุกันครับก็จะมีการประชุมกันทุกวัน ก็เมื่อวานนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เป็นประธานแถลงผลการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือว่าสปทช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี หกแปด ครับ ช่วงควบคุมเข้มภายใต้ชื่อการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฮะก็บอกว่า สอง วันฮะ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมษายน
ครับ
มีการเกิดอุบัติเหตุในสงกรานต์ในช่วงสงกรานต์ สี่ร้อยหกสิบ ครั้งผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยห้าสิบแปด คน เสียชีวิต ห้าสิบเก้า ราย การเกิดอุบัติเหตุลดลงกว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ถ้านับแค่ สอง วันเนี่ย
ครับ
ลดลงไป สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผู้บาดเจ็บลดลง สิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ และผู้เสียชีวิตลดลง สามสิบสามจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์สรุปลดลงอย่างต่อเนื่องในทุกสถิติ
ครับ อืม
ถ้าคำนวณใน สอง วันนี้นะครับ
ครับ
เออ อุบัติเหตุส่วนใหญ่เพราะอะไรครับ ก็มาจากนั่นแหละครับ เมาแล้วขับ
อืม
อ๋อขออภัย
ขับรถเร็ว
อุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ยพาหนะคือมอเตอร์ไซค์เจ้าเดิมฮะ
ครับ
แปดสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
สาเหตุส่วนใหญ่ขับเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ครับ
เมาแล้วขับนี่อันนี้อันนี้ประจำฮะ
ครับ
ตัดหน้ากระชั้นชิดหรือไม่มีอุปกรณ์ที่จะใช้เป็นอุปกรณ์นิรภัยเช่นหมวกกันน็อกเข็มขัดนิรภัยก็ไม่คาดนะฮะสำหรับรถเก๋งจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดครับกรุงเทพเก้าราย
อืม ครับ
รองลงมาลำพูนสามรายอีกทั้งยังมียอดคดีสะสมเข้าสู่งานคุมประพฤติช่วงสงกรานต์ครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม คดี ติด อี เอ็ม สิบห้า ราย
ครับ
เมาแล้วขับครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ราย เยอะนะเนี่ย
อืม เยอะนะ
เออคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสาม ฮะเกือบร้อยนะเนี่ย
ครับ อืม
เออทำไมกินแล้วเมาแล้วต้องขับรถด้วย
เนาะ
คือถ้าต่างจังหวัดเข้าใจได้
ครับ
ไม่รู้จะกลับยังไง
อืม เพราะอาจจะมีรถที่ไม่เหมือนรถที่กรุงเทพเนาะมีแท็กซี่
<laughs> ไม่มี คือ เออ
มีแอปอะไรต่าง
ใช่แล้วคิดว่าโอ้อยู่อยู่ใกล้ๆบ้านแค่เนี้ยไปถึงที่ไหนได้ไม่ถึงฮะชนเปี้ยงป้างตายเลยฮะเอออันนี้ก็เรื่องเมาแล้วขับโดนจับกันไปเยอะนะฮะ
ๆครับ ครับ ครับ
โดยมีการติด อี เอ็ม สี่ รายครับฐานความผิดขับและเสพ
ครับ
ยาเสพติดนะ
โอ้โฮ
ร้อยสองรายนะขับธรรมดาไม่ได้ด้วยนะ
ครับ อืม
ต้องขับและเสพฮะ
เออ
คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสี่แปด ฮะมีการติด อี เอ็ม สิบเอ็ด รายนะฮะก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรณรงค์สร้างความตระหนักรู้แล้วก็ป้องกันภัยจากการการเกิดอันตรายดื่มไม่ขับการตั้งจุดตรวจและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นรวมทั้งเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีครับและนอกจากนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับผู้ขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ผ่านสื่อต่างๆตามจุดตรวจของเจ้าหน้าที่ทุกพื้นที่ให้ผู้ขับขี่หลีกเลี่ยงยาบางประเภทนี่ที่อาจจะทำให้ผลเกิดเกิดผลง่วงซึมซึมหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเช่นยาคลายกล้ามเนื้อยาอื่นๆที่ทำให้ง่วงเนี่ยแหละครับยาแก้พงแก้แพ้ก็ต้องระมัดระวังผมเคยเจอยาแก้แพ้ฮะ
ครับ ครับ ครับ
เขาเขียนไว้กักกักมากเลยฮะ
เออ
ยานี้อาจจะง่วงสำหรับบางคน
เออ บางคนนะ
<laughs> แล้วผมเป็นบางคนหรือเปล่าครับ
เออ นะครับ
<laughs> เออคือยาชนิดนี้กินแล้วจะไม่ง่วง
เออ
แต่บางคนอาจง่วงได้เคยเจอไหม
อาจจะง่วงซึมในบางท่านเออ
เออในง่วงซึมบางท่านเนี่ย
ครับ
ไอ้ผมก็เอ๊
อืม เราจะเป็นท่านนั้นหรือเปล่า
เราจะเป็นส่วนนั้นหรือเปล่านะฮะมีนะฮะคือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะฮะ
ครับ ครับ
เออหรือไม่คือคุณต้องเลือกอะถ้าคุณจะกินยาตัวนี้คุณไม่ควรขับเออหรือคุณเออต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะ
ครับ ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับในการขับรถ
ใช่คุณ คุณอย่าไปคิดนะว่าเฮ้ยยาแก้แพ้ชนิดนี้เนี่ย เม็ดเล็กๆรีๆสีขาวๆนั่นนะฮะ
ครับ
เออผมบอกลักษณะไว้เลยนะ
อืม
คือถ้าอ่านไม่ดีเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บง่วงนะฮะ
ครับ
เออมันบางคนก็ง่วงบางคนก็ไม่ง่วง
อืม
เอออันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะเรื่องของยาที่มีผลข้างเคียงทำให้ง่วงนะครับแล้วก็จะมีการทำสรุปและเสนอให้ประชาชนรับทราบต่อไปนี่คือเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนนะฮะ
ครับ ครับ สองวันแรกก็ยังเป็นสถิติที่น้อยลงกว่าปีที่แล้วอยู่นะครับแต่เดี๋ยวรอดูวันนี้นะครับ
น้อยลงกว่าปีที่แล้ว
จากสถิติที่ออกมาของเมื่อวานเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับว่า
เป็นอย่างนี้ทุกปีอะช่วงแรกๆเนี่ยก็จะพูดแบบนี้นะฮะ
อืม ครับ
ก็คือว่ามันน้อยลงกว่าปีที่แล้วแต่พอสรุปยอดสุดท้ายเนี่ย
ครับ อืม
เดี๋ยวค่อยๆมาว่ากัน
ครับ
แต่เราก็หวังจริงๆว่าอยากจะให้อุบัติเหตุเป็นศูนย์แต่นั่นก็คือมโนภาพฮะเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ อืม
อุบัติเหตุเป็นศูนย์เพราะยังไงคนก็ต้องเดินทางสัญจรไปมาวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นถนนทุกสายอยู่แล้วมียอดผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตทุกรายหลายรายอยู่แล้วในวันปกติที่ไม่ใช่สงกรานต์แต่สงกรานต์เนี่ยมันจะมากเป็นพิเศษแล้วเราอย่าใช้อุบัติเหตุเนี่ยน้อยที่สุดนี่คือสิ่งที่ภาครัฐพยายาม
ครับ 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 ครับ
เรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไม่อยากให้เทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งความโศกเศร้า
ครับ
อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยเที่ยวอย่างมีความสุขครับ
ครับ